สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาอยู่ตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจครับหลังจากตีตะกี้นี่ภารกิจปลูกเก้าไม้ของผมกับละออน หนองเล็งทราย FC และก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายร่วมกันปลูกต้นไม้คนละต้นนะฮะตีอันเกาะกล่องดินเขตสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจ ต่อไปผมก็ได้มา ดูไอ้ชายนะครับในการปรับถนน ตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจเหมือนเดิมครับหลังจากที่ท่านนายอำเภอนายพิรัตน์จันทิมา ตีมาปลูกต้นไม้ตัวหมู่ทีมงานปกครองอำเภอแม่ใจแต่เจ้าแล้วก็ได้รับมอบหมายงานให้ผมในเรื่องของการดูแล เจ้าบ้านเวลาจะมาตัดหญ้าให้งัวให้ควายตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจนี่ก็ประสานมาก่อนครับว่าจะตัดตรงไหนได้พ่องเพราะว่าตอนนี้การปลูกต้นไม้ก็เริ่ม ลงไว้หลายต้นละเพราะฉะนั้นก็ จึงจำเป็นครับที่จะต้อง มาดูกันหน่อยเพื่อไข่มาตัดแล้วมันไปโดนก็ไม่เป็นพุดเป็นล่มนะก็เสียดาย ตอนนี้ภารกิจของ ไอ้ชายก็นี่ฮะปรับพื้นที่ ภารกิจมีปัญหาในเรื่องของดินครับตอนนี้มันเป็นดินที่ ค่อนข้างเปียกอุ้มน้ำ เวลา เกียร์อย่างมานี่มันจะบ่ค่อยเรียบครับ ต้นไม้อย่างมันเปียกไปหมดดินเปียกหมดนะ นี่ฮะ ก็พยายามเคลียร์ให้ได้นักที่สุด ตอนแรกก็ว่าขึ้นรอบถนนแล้วก็อันขึ้นรูปให้เรียบร้อย ได้กับประสานกับช่างเปาดูแล้วนะช่างเปาก็มีงานอื่นให้ไอ้ชายได้ไปทำเพื่อ จะได้บ่เสียเวลาในการออกทำงานนะฮะเขาก็จะได้งานอย่างอื่นตัว แล้วก็ตอนนี้ฝนมันหยุดละก็เลยมาเก็บงานตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจต่อนะฮะ ผมก็เลย ให้ไอ้ชายช่วยขึ้นรูป นี่ฮะเป็นขึ้นแนวไว้ก่อนนะแนวตรงไหนที่เขาจะมีการวางต่อนะฮะวางต่อทรงน้ำแล้วก็ต่อ ตีอันตวงน้ำ เขาจะมีการจัดวางมุมใหม่ครับ เพราะว่าตรงนี้นี่เป็นการจัดวางแบบคร่าวๆเพื่อ ให้คนส่งเปิ่นมาส่งแล้วก็สะดวกรวดเร็ว เดี๋ยวแบบน้อยเขาจะมีการจัดมุมในการวางต่อให้มันเป็น มุมที่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแหมน้อยนะฮะก็เลยต้องให้รถไถปรับเป็นแนวไว้ก่อน ก็ถือว่าภารกิจวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะต้องรอให้ดินมาดแห้งหน่อย สอบถาม คนทำงานอีกสักหน่อยกัน เป็นได้บ้างครับไอ้ชาย วันนี้เป็นได้ดินเนี่ยเหมาะพร้อมการทำงานได้แหละ
สุดแย่เลย
<laughs>
เหนียวมาก
มันเนี่ยคือเขา
ๆทำไม่ได้เลย
ครับ ไอ้ใบเขาเรียกว่าจานเนี่ยก็จาน
ผ่าน
ตีอันปัด ติด ไถนะ เป็นเรียกว่าอย่างก็
ขี้เปอะผ่าน
ผานอ๋อขี้เปิมติด
ขี้เปอะติด
มันหมุน
ป้อมหมุน
ครับ ก็ขึ้นห้องไว้เต่าตีเงี้ยได้ก่อนเนาะ
เอาไว้วันใหม่วันใหม่
ครับอันนี้ผมก็ให้ใช้เป็นขึ้นห้องเป็นรูปร่างไว้ละ เดี๋ยวต้องมาซ้ำแหมวันหนึ่ง วันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเขาก็จบภารกิจวันนี้ ก็เดี๋ยวถ้าจะได้ถ้ามีอย่างมาอัปเดตทำเดี๋ยวติดต่อไปเหมือนกันเนาะ
ครับได้ครับ
ขอบคุณที่ใช้ครับนี่
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับ ก็ถือว่าได้ ขึ้นห้องขึ้นแนวไว้ทั้งสองฝั่งละ เป็นแนวที่จะวางต่อห้องแล้วก็เป็นแนวที่ ผม กลัวท่านผู้ชมสับสนระหว่างคำว่าวางต่อท่อน้ำกับต่อกับ ต่อเอาเรียกว่าบ่อกันแล้วกันนะฮะเป็นบ่อปูน อันนี้คือบ่อปูนนะฮะ นี่ครับไถเป็นแนวไว้ เหมือนการขึ้นกรอบไว้ก่อนนะฮะว่าแหมน้อยถ้ามีการวาง ต่อน้ำแล้วก็วางบ่อน้ำ จะได้มี เขาเรียกว่ามีเส้นมีแนวตีชัดเจน จะได้ต่อ น้ำได้ทั่วถึง บริเวณนะฮะ ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจการทำงานของกรมชลประทานทีมงานของอำเภอแม่ใจทีมงานของสวนสี Garden and Landscape แล้วก็การทำงานของ G-Folk ตัวนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ